มาแล้วครับ <coughs> บออาจารย์ โอเค นี่เรา มาตรงนี้กัน นี่อีกหลังหนึ่ง โอเคครับนี่น่าหลังสุดท้ายแล้ว
ค่ะพระอาจารย์มาจากวัด
อยู่กี่คนเหรอ นี่อยู่กี่คนครับเนี่ย
อยู่กัน4 คนครับ
สี่คนอ๋อเอามาอย่างละชุดเลยครับ
อยู่กี่คนคะ
3-4 คนครับ
เอามาอย่างละชุดเลย ช่วงโควิดนี่ลำบากไหม
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ลำบากเนาะ
งานไม่มีครับ
ช่วงโควิดอะนะ
ครับผม ไม่มีงานเมียผมก็คน
ครับผม
เมียผมก็คนสังขะครับคนครับผม
เหรอ แต่ก็ทางขาก็เยอะนะโควิดอ่ะ
แต่นี่เมียผมมาตั้งนานแล้วครับ
อันตรายอยู่นะ เหรอทางนู้นนะเยอะทางนู้นนะตอนนี้นะครับผมครับผม โยมนั่งนี่ก็ได้โยมนะครับเดี๋ยวรอรับของเนาะ ครับเอาของมาแจก มาเร็ว จะได้ประหยัดไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร <laughs> ครับจะได้ประหยัดช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนาะแล้วช่วงโควิดอย่างงี้ด้วยจะได้ประหยัดเยอะนะครับ
หน่อไม้ก็เดี๋ยวนี้มันเป็นโควิดครับเขาไม่ค่อยรับซื้อเท่าไหร่
ครับ
ไม่มีคนรับซื้อ
<coughs> วางนั่นแหละโยม วางนั่นแหละ
นี่ครับ หน้ากาก ยาว
แล้วก็ มันต้มเองนะโยมนะมันไม่ได้ต้มมานะครับ
ปวดเมื่อยขาได้นะคะอย่ามองเงี้ย
ครับ
<coughs> เอาพุทรามาอีกถุงหนึ่งโยม
ขอผู้ชายถุงนึงเจ๊
ครับพุทราอีกถุงหนึ่ง
ขอบคุณครับ
จะประหยัด โอเคครบไหม เหลืออะไรอีกอ่ะครบจังโยมนุ้ย
ครบแล้วค่ะเครื่องครัว
ครัว
มานี่แล้ว
โอเค
ขอบคุณครับ
อ๋ออ่ะครับขอให้โชคดีนะโยมเนาะ
ครับผม
ครับจะได้ประหยัดได้อีกนะ
ครับผม
ครับผมอ่ะโชคดีครับครับครับจำเริญพร อ่ะไปนะครับครับมีความสุขเนาะครับผม อ่ะตอนนี้ครับ เรา ได้
เอาน้ำโยน
อะไร
เอานี่โยนลำธารแบบกี้นี้
อะไร
เขาห่มไง
อ๋อ
พอนั่นก็จะขึ้นไม่ไหวเอาไง
เหลืออะไรบ้าง
<laughs> มันหนักงาน้ำ
เหลืออะไรอีก
น้ำหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาเค็มหมด
หมดอย่างเดียว ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะเรามี
เครื่องครัวผัก
<coughs> งวด หน้าเนาะ ผักเนี่ย เอา
มี50 ถุงเนี่ยเหรอ